สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมแบงค์รถมือสองทุกรุ่นนะครับ มีรถเจ็ดที่นั่งอีกแล้วนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆสักคันหนึ่ง คันนี้เป็น Chevrolet Captiva แอล ที นะครับ ปี สองพันเจ็ด ตัว AWD นะครับ ขับสี่ล้อนะครับ Auto Wheel Drive เครื่องดีเซลนะครับ เกียร์ออโต้ รถเดิมๆนะครับ ขายเงินสดถูกๆเลย แสนกลางๆนะครับ หนึ่งหกเก้า สมัยป้ายแดงเกือบสองล้านนะครับ ตัวนี้เป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับ ได้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ Auto Wheel Drive นะครับ AWD ยางอะไหล่มีครบหมดนะครับ รถเดิมๆ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เฉลี่ยประมาณ สิบ สิบเอ็ด โลลิตรนะครับ ตัวนี้ภายในเบาะหนังครับ สวยใสสะอาด รถเดิมๆ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ เบาะสามารถพับได้นะครับ ทั้งสองแถวเลย มีแอร์หลังให้พร้อม มีกี่คันก็หมดนะครับ Chevrolet Captiva เพื่อนๆพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับ ห้ามพลาดนะครับ แต่งมาให้ครบๆเลย ได้ไปขับใช้งานได้เลยนะครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาด ไมล์แสนสี่นะครับ รถเดิมๆ ขับทางไกลสบายนะครับ ประหยัดน้ำมัน อันนี้ผมขับลงมาเองนะครับ ไปซื้อมาจากชัยภูมิเลยนะครับ คันนี้ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์ผมแอดมาขึ้นไลน์เลยนะครับ เครื่องเดิมดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับ ดี ซี ดี ไอ สวยใสพร้อมใช้งานนะครับ Chevrolet Captiva นะครับ โอเคครับผม ใครสนใจก็โทรมาครับ